จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยม สองข้างเลยมันเป็นจกวันเดินดีของเดินไม่ค่อยเ่สียว้วพี่ปวดหลังมากเป็นกระดูกทับเส้นซึ่งต้องผ่าอย่างเดียวปวดตั้งแต่หลังล้าลงขาซึ่งชาขามากแล้วก็ปวดทรมานมากใครบอกไหนดีพี่ทาทุกชน,นิดแพงแค่ไหนพี่ก็ทาก็ไม่หายขึ้นบันไดก็ปวดทรมานมากคิดว่าพี่คงจะพิการแล้วละ่ะยังไงพี่จะไม่ผ่าไม่ผ่าแต่ว่าก็ไม่รู้จะหาย,ยาที่ไหนดีลองมาสองกล่องสองที่สอาการปวดหายเลยเพราะพี่ทานไปแค่สองกล่องสองกล่องนี่ตอนนี้อาการพี่ดีขึ้นเดินเหมือนคนปกติ ทั่วไปไม่เจ็บไม่ปวดแล้วตัวนี้ซึ่งเป็นผงบอกว่ามันจะแรงกว่าที่เป็นอย่างเม็ดเพราะอาการที่น่ะมันเป็นอาการที่ปวดมากเขาบอกว่าให้กินจา็ผงก่อนไม่มีรสชาติอะไรที่กินแบบทรมานเลยทานได้ง่ายมากทานหลังอาหารชงใส่น้าดื่มไม่มีรสขมไม่อะไรทานง่ายมากค่ะ มีอาการเข่าเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ยมันจะดังกุก๊บก,ก้าบกุ๊บก้าบพอมาจินดีบูนตรงนี้ดีมากเลยค่ะปวดเอวหายปวดแล้วหายปวดแล้วค่ะมีการแต่ก่อนเคยปวดเอวร้าวลงขาแสบร้อน,นเส้นตึงอ่ะตอนนี้หลังทานดีบูลน,นะคะ ตอนนี้เป็นไงคะเข่าตึงหายเข่าตึงหายซองที่สามดีขึ้นเยอะเลยซองที่สามลูกง่ายเดินง่ายแล้วก็หายปวดนั้นเข่าตึงตอนนี้นะงอง่ายไปง่ายแล้วลูกง่ยเรางออะไรแล้ให้คุณแม่ลองงองด้ยนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่เออจะเป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยในหนึ่งซองนะคะสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวตัวดีบุญผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ คอนเฟิร์มนะคะเท hey, หมดซองเลยนะคะเทให้ hey, หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะจะดื่มให้ดูนะนะคะเป็นการการ,ารันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะหมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่า ดีบุญผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเปรเซ็นต์สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบุญช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้บุกต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ